เกาเหลาขมๆแซ่บๆครับ นะ อ่า โอ้ย น้ำช้ำๆครับผม อันนี้เกาเหลาขมๆครับอ่ะ แซ่บเลยครับอ่ะ คูณสองพอครับเลย อ๋อ อืม ข้าวแซ่บๆเลยมาครับ อืม ครับ ครับอยู่กับผมเจนเกอร์ครับมื้อนี้ เกาเหลามื้อนี้เฮาได้เกาเหลาแบบ ผมแซ่บๆครับมื้อนี้ เต็มๆเลย ซีมเบิ่งครับ โอ้ อะไรผมแซ่บๆ อืม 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 ผมสปายแซ่บก็ดีนะครับ อืม เพื่อครับ นะ เต็มคำนะ อืม วันใบมันครับ แซ่บเลยนะ โอ้โห อืม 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 อ๋อขึ้นดัง ขึ้นดังครับผม รักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปแต่ละคลิปนี้สวัสดีครับ